สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อาลิซงเงาไงอาเนอร์ไม่การันตีโกเมอร์หนึ่งลิเวอร์พูลซีซั่นหน้า ไม่ขอการันตี อาเนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลระบุชัดนะครับไม่ขอการันตีว่าอาลีซงเบเกอร์จะยังคงเป็นนายทวารหมายเลขหนึ่งของทีมในซีซั่นหน้าเนื่องจากจอร์จี้มามาร์ดาชิลีจะย้ายมาร่วมทีมนะครับ สล็อตเจ้านายใหญ่ชาวดัตช์นะครับเปิดปากแจกแจงอย่างชัดเจนว่าอาลีซงเบเกอร์ในด่านตะข่ายมือหนึ่งของสโมสรนั้นในช่วงที่เขาล้มเจ็บแม้เควินเคลเฮอร์จะโชว์ฟอร์มอย่างเหนียวหนึบขณะที่เฝ้าตะข่ายแทนผู้รักษาประตูในวัย 32 ปี แม้กระทั่งล่าสุดสล็อตเปิดเผยกับสื่อว่าเขาไม่ขอรับประกันว่าซีซั่นหน้ามือกาวทีมชาติบราซิลจะยังคงเป็นเบอร์หนึ่งเช่นเดิมหรือไม่เนื่องจากมามาร์คดาซิเวลีนายทวารทีมชาติจอร์เจียที่ถูกเตรียตาจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะย้ายเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจากบาเลนเซีย จากการเอ่ยดังกล่าวส่งผลให้มีแนวโน้มนะครับว่าหงส์แดงจะมอบตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งในซีซั่นหน้าให้กับสมาชิกใหม่เนื่องจากนายทวารทีมค้างคาวเป็นนักเตะที่สล็อตเลือกเซ็นสัญญาด้วยตนเอง เราต้องรอดูกันในซีซั่นหน้าสล็อตตอบข้อสอบถามของนักข่าวเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ เราซื้อนายทวารมาและส่งเขาไปเล่นแบบยืมตัวซีซั่นหน้าเราจะมีอลิซงเควินส์ยารอตและมามันดาซิบิลี4นายทวารมีสัญญาและเราจะดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ถึงขณะนี้อลิซงเบเกอร์รับใช้ลิเวอร์พูลมานานถึง 7 ปีแล้วโดยมีผลงาน 121 คลีนชีตจาก 286 เกมและเขาเคยตกเป็นข่าวกับลีกซาอุดิอาระเบียแม้จะมีสัญญากับหงส์แดงจนถึงปี 2026 พร้อมที่มีออปชั่นต่อสัญญาใหม่ได้อีกปีผมไม่รู้ว่ามีความสนใจบางทีเขาน่าจะบอกว่าต้องการอยู่ต่อหรือเปล่ากุนซือเรดแมชชีนทิ้งท้ายการถูกสื่อถามว่าคุณได้พูดกับอาลีซงถึงความสนใจจากซาอุดิอาระเบียหรือไม่ โดมินิก โซบอสไลน์ถ่อมตัวซีซั่นนี้ยังไม่จบเดินหน้ากันต่อโดมินิก โซบอสไลน์นะครับกองกลางลิเวอร์พูลแสดงความถ่อมตัวว่าซีซั่นนี้ยังไม่จบแม้หงส์แดงจะบุกไปชนะแมนซิตี้ 2-0 ทำแต้มหนีอาร์เซนอลเพิ่มไปเป็น 11 แต้ม โซบอสไลน์นะครับสร้างผลงานในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมด้วยการประสานงานกับโมซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายให้แก่กันแต่ถึงกระนั้นดาวเตะทีมชาติฮังการีก็ยืนยันว่าซีซั่นนี้ยังไม่จบเนื่องจากยังมีเกมเหลืออยู่อีก 11 เกม เราเล่นด้วยการมีนักเตะหมายเลข12 รายพวกเขาอาจครอบครองเกมได้เกือบ 90% แต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็ตกเป็นของเราและเราก็แฮปปี้ที่ได้ 3 แต้มสตาร์ดังทีมชาติฮังการีกล่าวเราตั้งหน้าตั้งตารับหน้าปากประตู 30 หลา เราทำทุกอย่างมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมบางครั้งคุณอาจไม่ได้บอลเลยและเราแฮปปี้กับ3แต้มโซบอสไลตอบข้อสอบถามถึงการร้องเพลงคว้าแชมป์ของสาวกหงแดงด้วยว่าผมไม่ได้ยินผมเหนื่อยมากเราต้องเดินหน้าต่อและนิวคาสเซิลจะเป็นเกมที่ยากมันยังเหลืออีกถึง11เกมมันยังไม่จบนั้นเราจะต้องนิ่งเข้าไว้และเดินหน้ากันต่อไปหวังว่าสุดท้ายแล้วเราจะทำได้ สำหรับการแอสซิสต์ให้กับโมซาลาห์ยิงประตูโซบอสไลกล่าวว่านั่นไม่ใช่แอสซิสต์ที่ดีที่สุดของผมมอบให้กับเขาเราซ้อมกันเมื่อวานนี้และหวังว่าเราจะทำมันได้อีกในที่สุดเขาผ่านบอลให้กับผมเช่นกันมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้ง ลิเวอร์พูลเล็งเสริมเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปซัมเมอร์นี้สล็อตและริชาร์ดฮิวเห็นพ้องต้องเสริมแนวรับแม้หงแดงฟอร์มแรง แมตช์ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างอาร์เซนอลไปเป็น11คะแนนแต่หงแดงก็ยังไม่หยุดเสริมทัพโดยเล็งเป้าหมายไปที่เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้มีการประชุมภายในเพื่อหารือเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพโดยริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาอาร์เนอ สล็อตและบอร์ดบริหารเห็นพ้องต้องกันว่าการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปเป็นสิ่งสำคัญ โรมาโน่กล่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังในการเฟ้นหาเซนเตอร์แบ็กที่พวกเขาต้องการพวกเขามีการประชุมภายในโดยมีริชาร์ดฮิวสล็อตและบอร์ดบริหารเข้าร่วมทุกคนเห็นพ้องที่จะดึงเซนเตอร์แบ็กฝีเท้าดีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ข้อมูลของผมคือลิเวอร์พูลต้องการลงทุนกับนักเตะดาวรุ่ง สำหรับปัจจุบันและอนาคตดังนั้นนี่อาจจะเป็นแนวทางของพวกเขาหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลคือดินฮุยเซนเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของบอร์นมัธแต่หงแดงต้องแย่งชิงกับหลายทีมทั้งเชลซีไบเยิร์นมิวนิกและนิวคาสเซิล โรมาโน่เสริมว่าลิเวอร์พูลชื่นชอบฮุยเซนแต่ก็มีหลายสโมสรที่สนใจเช่นกันดังนั้นลิเวอร์พูลจึงกำลังพิจารณาตัวเลือกอื่นๆด้วย น่าติดตามกันว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กคนใดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวรับสานต่อความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตต่อไปนะฮะ เป๊ปเดือดชี้โรเบร์ตสันศอกใส่ลูอิสสมควรโดนแดงในเกมพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้พ่ายลิเวอร์พูล กุนซือเรือใบสีฟ้าไม่พอใจแอนโทนีเทเลอร์ที่ไม่แจกใบแดงให้กับแบ็กซ้ายของหงแดง เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้แสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดกับการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินในเกมที่เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านพ่ายลิเวอร์พูล 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จังหวะปัญหามันเกิดขึ้นในนาทีที่ 9 เมื่อแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลเข้าประทะกับลิโก้ รูอิสดาวรุ่งของแมนซิตี้โดยเป๊ปยืนอยู่ข้างสนามเห็นสถานการณ์และแสดงท่าทางพร้อมกับบอกกับเทเลอร์ว่าโรเบิร์ตสันศอกใส่ลูอิสซึ่งสมควรได้รับใบแดง อย่างไรก็ตามเทเลอร์กลับให้แค่ใบเหลืองกับโรเบิร์ตสันเท่านั้นทำให้เป๊ปไม่พอใจอย่างมาก ตอนนี้โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดก็เคยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจังหวะศอกใส่ไว้ว่าตามกฎคุณไม่สามารถเหวี่ยงแขนหรือพยายามตีใครสักคนไม่ว่าคุณจะโดนเขาหรือไม่มันคือใบแดง แม้ว่ากฎของ FA จะไม่ได้ระบุถึงการใช้ศอกโดยเฉพาะการกระทำดังกล่าวน่าจะเข้าข่ายพฤติกรรมที่รุนแรงหลังจากรอดพ้นจากใบแดงโรเบิร์ตสันยังมีส่วนสำคัญในจังหวะที่ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากโมซาลาห์โดยโรเบิร์ตสันไปบล็อกฟิลโฟเดนทำให้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เปิดลูกดำมุนให้กับซาลาห์ยิงประตูได้อย่างง่ายดายชัยชนะเกมนี้ทำให้ซาลาห์สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ทั้งยิงและจ่ายในเกมลีกที่พบกับแชมป์เก่าทั้ง2นัดนะครับ สะใจสมิการฉลองสุดเหวี่ยงเย้ยเป๊ปติดขอบสนามแบ็กซ้ายหงแดงดีใจประชิดตัวกุนซือระบายหลังลิเวอร์พูลนำ 2-0 กอตตันสมิการนะครับแบ็กซ้ายตัวสำรองของลิเวอร์พูลแสดงการดีใจแบบสุดเหวี่ยงหลังโดมินิกโซบอสไลยิงประตูให้หงแดงหนีห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น 2-0 ที่สนามเอสตันสเตเดียม ไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าว BBC Sport รายงานมาว่าสมิการ์ดวิ่งไปฉลองประตูเกือบจะในเขตเทคนิคของแมนซิตี้และอยู่ใกล้ชิดกับเป๊ปกัวเดล่ากุนซือระบายสีฟ้ามากสมิการ์ดชูมือดีใจตัดภาพกับเป๊ปกัวเดล่าที่ยืนหน้ามุ่ย กับเกมที่น่าผิดหวังอีกนัดโดยรวมแล้วเจ้าบ้านไม่ได้เล่นแย่แต่ลิเวอร์พูลฉวยโอกาสจากความผิดพลาดในแนวรับของพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยมสโตนกล่าวอย่างไรก็ตามสมิการได้รับใบเหลืองจากการไปฉลองประตูดังกล่าวซึ่งอาจเป็นเพราะเขาไม่ได้เข้าใกล้เป๊ปกัวเดล่ามากเท่าที่สโตนรายงาน ก่อนหน้านี้นะครับพรีเมียร์ลีกเคยออกมาเตือนเรื่องการฉลองประตูที่เกินงามหลังไมส์ลุยส์เคลลี่กองกลางอาร์เซนอลแสดงท่าทีเยาะเย้ยเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ในเกมที่ปืนใหญ่ถล่มแมนซิตี้ โทนี่โชนะครับประธานฝ่ายฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกล่าวว่าการฉลองประตูบางอย่างก็สนุกสนานและสร้างสีสันแต่ก็ต้องมีขอบเขตหากล้ำเส้นไปเป็นการเยาะเย้ยหรือดูหมิ่นเราจำเป็นต้องจัดการตอนนี้ลิเวอร์พูลมีข่าวว่าจะพร้อมจะขายสมิการ์ดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ ต้องได้แล้วแหละสเตอริดหนุนซาร่าลุ้นรางวัลบอลลงดอหลังลิเวอร์พูลดับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เทโมโชเทพพาหงแดงบุกชนะเรือใบสีฟ้า โมซาลาห์ปีตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงสุดๆโดยในเกมล่าสุดที่หงแดงบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ถึงถิ่น 2-0 ซาลาห์เป็นผู้ทำประตูขึ้นนำ 1-0 และแอสซิสต์ให้กับโดมินิก ซอบอสไลยิงประตูที่ 2 ดานิเอล สเตอร์ริดจ์นะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลก็ออกมาสนับสนุนให้ซาร่ามีชื่อลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้โดยกล่าวว่าแต่ตอนนี้เรายังไม่พูดถึงซาร่าสำหรับบอลลงดอร์มันเกินไปแล้วเราต้องเริ่มพูดถึงเขาและบอกว่าเขาสมควรได้รับรางวัลนี้ผมไม่รู้ว่าที่ผ่านมาก็เคยติดอันดับท็อป 5 หรือท็อป 3 หรือเปล่า สเตอร์ลิดยังวิเคราะห์ด้วยว่าที่ซาลาห์ไม่ค่อยได้รับการพูดถึงในฐานะตัวเต็งบัลลงดอร์อาจเป็นเพราะรางวัลนี้มักจะตกเป็นของนักเตะลีกลาลิกาสเปน ตอนนั้นจิมมี่ คาร์ราเกอร์กูรูลูกหนังก็เห็นด้วยว่าซาลาห์มีโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดในปีนี้ขณะที่ซาลาห์เองก็เคยสัมภาษณ์เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาว่าเป้าหมายหลักของเขาคือการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมยิงไป 25 ประตูกับ 16 อาซิสต์ในฤดูกาลนี้ทำให้ซาลาห์เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ยังไม่ต้องสงสัยและหากหงส์แดงคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จก็ยิ่งจะเพิ่มโอกาสให้กับเทพโมมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องได้แล้วแหละครับปีนี้ถ้าหากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมป์ลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมันสิไปใส่ล่ะครับสิโบอยู่ในมือของซาลาห์บ่ครับพี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ